สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามายังอยู่กับคำว่าต้งเสือนะคะ ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเรามาดูคำกริยาสองคำด้วยกันคำแรกคือคำว่า想นะคะก็เราชื่อตู想想นะคะคำนี้ค่ะแปลว่าอยากนะคะอยากอ่ะอีกคำหนึ่งค่ะคำว่า要อ่ะก็เราชื่อตู要要อ่ะคำนี้แปลว่าจะนะคะหรือว่าต้องนั่นเองมาดูคำว่ามันใช้ยังไงนะคะอ่าวิธีการใช้ค่ะเรามาดูวิธีการใช้กันก่อนนะคะ จะเป็นว่านะคะใครใช่ไหมเอ่ยใครนะคะตามด้วยนะคะ想หรือว่า要นะคะตามด้วย动词ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะแล้วตามด้วย名词คือคำนาม อาจจะเป็นสิ่งของนะคะหรือว่าสถานที่ก็ได้นะคะนี่คือรูปแบบการใช้要กับ想นะคะสองคำนี้อ่ะก่อนอันดับแรกคือนะคะประธานก่อนใช่ไหมคะว่าใครนะโอเคตัวอย่างนะคะอ่ะตัวอย่างคำว่า想เรามาดูกันด้วยกันอ่ะใครคะ我我我什么我想吃吃คือ动词นะคะกริยา กินอะไรเอ่ยกิน饺子อ่ะพูดตามเราชื่อค่ะ饺子饺子คำนี้แปลว่าเกี๊ยวอืมคำนี้เราจะแปลได้ไงคะ我想吃饺子ฉันอยากกินนะคะเกี๊ยวเนาะอ่ะหลายคนงงนะคะคำนี้อ่านว่า我ไม่อ่านว่า想ทำไมเราชื่ออ่านว่า我想คะอืมใครเรียนพินมาบ้างนะทวนกันหน่อยนะคะจำได้ไหมคะถ้าเลยคะถ้าเสียงสามเสียงสามอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องเปลี่ยนข้างหน้าเป็นเสียงอะไรอ่าเสียงที่สองใช่ไหมคะจาก我เป็น我อ่าฉะนั้นคะต้องอะไรคะ我想นะไม่ใช่我想อ่าเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ยเราสังเกตนะเสียงอืมอ่าวงผิดนะโอเคเห็นไหมนะคะต้องเปลี่ยนนะคะแต่ว่าพินยินนะผิดเขียนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าแค่เปลี่ยนเสียงเวลาเราออกเสียงนะจาก我ก็เป็น我我想吃饺子อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะอืมโอเค很棒โอเคค่ะอ่าอันนี้คือการใช้อะไรคะ想อืมว่าใครอยากอะไรเหมือนไทยเราเลยฉันอยากกินเกี๊ยวอันนี้ก็ตรงตัวเลยใช่ไหมคะอันนี้มันใช้ได้想เช่นฉันอยากไปโรงเรียน我จะพูดไงคะ我什么我想去去哪里学校อ่ะ学校แปลว่าโรงเรียนโอเคนี่นี่ประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปคำว่า要อ่ะ要要ใช้ไงนะคะโอเคเช่นอะไรคะเรามาดูประโยคตัวอย่างกัน下午下午ตอนบ่ายนะคะ你要去图书馆吗下午ตอนบ่าย你คุณ要จะใช่ไหมคะหรือว่าต้องอะไรก็ได้นะคะเวลาแปล去คืออะไรคะไปไปไหนเอ่ย图书馆อ่ะ去什么去图书馆แปลว่าห้องสมุดนะคะ图书馆แปลว่าห้องสมุด อืม มา ไหมนะคะ แปลเลยคะตอนบ่ายเธอเนาะจะไปอะไรคะ จะไปหรือว่าต้องไปห้องสมุดไหมอ่าหรือเปล่าก็ได้เหมือนกันเห็นไหมคะ要คำนี้นะแปลได้แปลว่าจะต้องได้เหมือนกัน อ่ะในกรณีนี้ค่ะมันจะแปลว่าจะเนาะแต่ว่าเมื่อใดล่ะคะเมื่อไหร่ล่ะคะที่มันจะแปลว่าต้อง คำว่า要คำนี้ค่ะในอีกบริบทหนึ่งมันจะมีความเป็นคำสั่งได้ด้วยเหมือนกันเช่น你要跟我去อ่าเห็นไหม你要跟我去คุณต้องไปกับฉันเธอต้องไปกับฉันอย่างเงี้ยเห็นไหมคะอยู่ที่น้ำเสียงแล้วก็บริบทว่า อ่าใช้ยังไงนะคะแล้วก็แปลตามนั้นถ้าเป็นในแบบดุดุดันใช่ไหมคะ你要跟我去啊อะไรเงี้ยใช่ไหมคะเธอต้องไปกับฉันนะอะไรเงี้ยนี่ก็จะแปลว่าต้องอะไรมันจะมีความ อ่าใช้ได้นี้อย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะเป็นการแบบว่าพูดถึงบังคับหน่อยๆอะไรเงี้ยต้องอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอีกแบบนึงก็แปลว่าจะได้ใช่ไหมว่าฉันจะทำอะไรไปไหนยังไงใช้คำว่า要ได้เลยถ้า想คือเป็นความอยากค่ะทุกคนอ่าทุกคนไปฝึกใช้กันนะคะคำว่า想นะคะกับคำว่า要แตกต่างกันนะแต่การใช้เหมือนกันเลยนะคะว่าเป็นใครก่อนตามด้วย想นะคะหรือว่า要แล้วตามด้วยกริยาที่เราจะ อยากทำอะไรนะอยากอะไรหรือว่าจะไปทำอะไรจะยังไงอ่ะ นะคะนี่ก็เราก็เลิกเลิกใช้นะคะเป็นอาจจะเป็นสิ่งของก็สถานที่ได้นะคะข้างหลังนะ อย่างนี้ได้เลยถ้าเป็นคำถามก็เติมมาเข้าไปนะคะแล้วเติม问号นะคะประมาณนี้นี่เองนี่คือการใช้คำว่า想กับ要ไปฝึกใช้กันได้ค่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย。